ถึงวันนั้นเซ็ตวิ่งไปไกวนู้น รถทับเชื่อไปนู้น กลองมา น้ำมันก็ยกเลย
เอออย่าลักยกขึ้นลูก
คือเลย ก็อย่าเบื่อแบบเล่าน้ำ
ลูกกินน้ำไหมนะเอากินน้ำ
จับมาจับได้
แอปเลี้ยงก็ไปลักไม่จุ้มอ่ะ
บอกว่านั้นถึงผลัดรถก็ผลเลยไม่ต้องอะไรแล้ว
นี่มันเพลียแรงก็เลยนี่
แต่ว่าทูตองน้ำต้องวิ่ง
มาใช่ไหมมามันเจอเลย
ไอ้เราผู้หญิงอ่ะ
อ่าที่ว่ารถพลัดนะ
ไอ้มันได้ตามทิศมามันจะเต็มนี่แหละ
เพชรนั้นมาก็เยี่ยวแต่เนี่ย เป็นจุดเป็นชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวพอดีเนี่ย
มาวิชัยอ้อม มันไม่น่าจะฟรีใกล้นั้น น่ะ แล้วน่ะมันไม่น่าจะฟรีก็
เออ
ขอลำไม่
รอบก็ได้เลยครบ
ไอ้นี่หม้อหม้อหนักข้าวมาปะเนี่ย
วิหาร โอ้มัน ข่าวคำหัวสะพานไว้วิหาร
เหมือนเหมือนแกจะขับเลยไปเมื่อกี้
แต่เมื่อกี้มันเดินข้ามต้นมาเอง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
ตาสาว
แม่ถ้าขนาดไล่ได้เอาก้อนเลยขาดห้าที
นี่แหละเขาเลยตัดไปเลย
โอ้กัดควัน
ทีนี้พอได้ตอบไปนี้อย่างงี้
น่าจะลงลึกลิ่งครับพี่เพราะว่านี่
แตะไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ้าวคุณคุณคนผู้คอผู้ใหญ่มาเนี่ย
เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวมันขึ้นอยู่กับ อของอุทยานเขา
ไปในเจ้า
เออแต่ไม่พูดป่านนี้ตายแล้ว
เดี๋ยวหมอจะโทรประสานอุทยาน
คุณหมอมาเนี่ยผู้ใหญ่คนผู้คอผมเป็นผมเป็นพยานได้
แต่ทีนี้ว่าในสภาพร่างกายเดี๋ยวหมอจะดูให้เบื้องต้นก่อน นะครับหมอจะดูให้เบื้องต้นเช่นอาจจะให้ยาหรือว่าอาจจะรักษาเขาเบื้องต้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวประสานกับทางทางหัวหน้าอุทยานเขาแล้วก็ให้เขามาดูซิว่า มีที่มาที่ไปเป็นยังไงหรืออะไรพวกนั้นนะนะ
เด็ก
แล้วก็ในเรื่องของการดูแลสุขภาพเดี๋ยวหมอจะดูให้
ค่าก่อนก็ได้ ไม่ค่าไม่มี
นะครับหมออาจจะให้น้ำกรงน้ำเกลือหรืออาจจะเดี๋ยวดูก่อนถ้ามันเอ็กซเรย์ได้หรืออะไรเนี่ยหมออาจจะส่งเข้าโรงพยาบาล นะครับส่งเข้าโรงพยาบาลแล้วให้หมอเขาดูแลต่อเนื่องอีกทีนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้หมอทำอะไรได้ไม่มากก็เพราะว่าอาจจะดูแลเบื้องต้นให้ว่าสุขภาพตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันเพิ่มลง
เกมไหนอะ
นะครับเพิ่งลงเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพร่างกายทั่วไปเนี่ยเรายังบอกไม่ได้ว่าอวัยวะภายในเป็นยังไงบ้าง นะครับอาจจะได้รับแรงกระแทกกระเทือนอย่างรุนแรงอาจจะอักเสบอย่างรุนแรงหรืออาจจะมีภาวะตกเลือดก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะนั้นในร่างกายตอนนี้เขาหายใจโดย
เก็บเมื่อกี้แกตามหลังเรามาแล้วแกพ้นไป นะไหมเดี๋ยวเอาไว้ที่ป๊อกกันนั่นนะ
อ้าปากหายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าอ้าปากหายใจเนี่ยแสดงว่าอาจจะมีปัญหาในระบบภายในของเขา นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เวลาเขาสักนิดนึง นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังทำอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่แต่หมอจะดูแลเบื้องต้นให้ก่อน นะครับเดี๋ยวหมอประสานกับ
ไอ้แบงค์มา
ขอเบอร์ถ้า ใครมีน้ำกับผ้าชุบ ให้หมอหน่อยได้ไหม
เอาน้ำ
น้ำเย็นก็ได้
อยู่บนนอนวันนี้ไม่ช่วยก็เรียบร้อยแล้ว
เดินเดินโซเซ่โซเซ่ไหมเมื่อกี้ ไม่ใช่ได้ยินมันตัวไม่จบ แต่ผมเล็บเอาอีกที ผู้ใหญ่เพื่อมาตัวต้องทำมันแน่
เลยตัวย่างไว้
เลยตัวย่างมันนะ แล้วเขาบอกล้างน้ำแล้วมันเวลเลย เลยมันเวลอะเกลือเลย
เหนื่อย
มาเลยที่ที่ที่หมวก
แล้วมันมันตกบนน้น
เอามัน
ตกบนน้น
มันเริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นละเริ่มดีขึ้นละ
เออไปตรงนี้แล้ว
โอเค
นี่เราไม่ได้ผู้ใหญ่ผมไม่มากไว้เนี่ย
ไม่ให้ลา
ตลาดไปไว้นู้นไปไว้นู้นลาว
ก็ไปที่ที่หมวกแล้วแหละไว้รู้ว่า
เออกันนั้นกันนั้นเรา
เบานะ เอาเบาๆ
พ่อพ่อเนี่ยได้ยัง
ฮัลโหล
รู้รู้เนี่ย
ดึงดึงฮัลโหลฮัลโหลพี่พี่ไหนนี่เทศ
ฮัลโหลเดี๋ยวมันมาพี่มันมา
อันนั้นไม่ได้ร้องเลยไม่ได้ร้อง แต่น้ำตาเต็มน้อง
เออมา
เอาภาษาไทยอะ
ท้ายเช็ดที่ไหนท้ายรูปแกพาไป ไปที่พี่
ถ้ามีหน้าไม่มีก็โทร
เปิดแล้ว
ประเมินรับรองเราได้มาที่นั่นเอาอีกรอบ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลย
ไม่คิดว่าจะไป ไม่ไม่มาอยู่แต่บนเขา
อาจจะกลิ้ง
เคยเห็น นี่มาตรงนี้
ดิ้นนะป้า
แต่ในหัวมันลง
อาจจะเจ็บ
ป้ามันลง
นี่หยอกขึ้นเรียกได้ก็
แต่ว่าแต่วันนั้นมันรักษา
ไม่ได้ไม่เอาน้ำ
อย่ามาเตี้ยไม่ได้มันคงคงดีขึ้นแล้วนะ
ไปเอาอยู่จ้ะ
แกเอาไม้มาให้อยู่นี่
แบงค์เหยียบนี่
มองเห็นไหม
เอาไปนี่แล้วก็ต้องไปขึ้น
ดูแล้วไม่น่าวิ่งมาใช่ไหม
อ๋อ กล่องนี่ผมกล่องพลาสติก
ก็ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โทรศัพท์มึงแม่งไม่ดังเลย โทรศัพท์แอบคุย
น่าจะต้องกลับมาอยู่เนี่ย
กลัวเจ้าสูไปไม่ได้
ไม่รู้พามาจากไหน
ร้อนเนี่ยโอกาสน็อกโอกาสช็อกมี เหมือนเราโดนรถชนตุ้มมาเนี่ย สิ่งหนึ่งถ้าไม่รีบไปหาหมอนะ เสร็จตัวเย็นเชียบ
ไม่เวลามันสักกี่นาทีได้
มีหญ้ามี
ต่อยนี่เอารถมา
ลอง
ข้าวไหม
ไปสร้างไปสร้าง
มูตรงนี้มูฮอกกันเนี่ย
กายนี่เขาสูงมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่อุณหภูมิในร่างกายสูงเนี่ยเราจะต้องจำเป็นต้องลดอุณหภูมิ การลดอุณหภูมิทำได้จากตรงไหนบ้างก็คือหมอฉีดยาแก้ ฉีดยาแก้ปวดลดไข้ให้ แล้วก็พยายามเช็ดตัวโดยใช้น้ำเปล่าน้ำ น้ำทั่วไปเนี่ยเราเช็ดตัวเพื่อให้อุณหภูมิในร่างกายลด หลังจากที่เราเช็ดตัวแล้วเนี่ย จากสภาพเมื่อชั่วโมงที่ผ่านไปเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นอัตราการเต้นของหัวใจเริ่มดีขึ้นนะครับเขาพยายามที่ผงกหัวพยายามที่จะยกหัวขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าอาการร่างกายทั่วไปดีขึ้น จากสภาพตรวจสภาพทั่วไปนะครับถามว่าหักไหมในบริเวณขาตอนณวันนี้จากการสอบถามทั่วไปเนี่ยคิดว่าบริเวณขาตำแหน่งต่างๆเนี่ยไม่น่าจะหัก นะครับแต่มีร่องรอยแผลนิดหน่อยก็คือบริเวณ มุมปากด้านขวานะครับแล้วก็บริเวณกีบด้านซ้าย ขาหน้าซ้ายมีแผลนิดหน่อยนะครับ ขาหน้าซ้าย
ประมาณนั้นเลยครับ
โอเค ก็มีแผล ขาหน้าซ้ายนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ ถามว่าร่างกายทั่วไปดีขึ้นไหมในภาพรวม ในภาพรวมเนี่ยในสภาพร่างกายทั่วไปถือว่าดีขึ้นแต่ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เราทำได้มากที่สุดก็คือเราให้ยา ลดภาวะช็อกในร่างกายแล้วก็ให้ให้น้ำเกลือนะครับเราให้วิตามินบำรุงเพราะฉะนั้นเนี่ยยาที่เราจะต้องให้ไปมากกว่านี้ก็คงคงคงไม่ได้ นอกจากว่าเราสังเกตอาการและดูอาการเขาก่อนนะครับว่าสภาพร่างกายเขาอยู่ในสภาพไหนอย่างไรนะครับ ก็ หลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยดูสภาพทั่วไปอีกทีนึงครับ
คุณหมอถ้าดูจากดูหน้าตาการดูรูปลักษณ์โดยภายนอกเนี่ยมันน่าจะมาจากที่ไหนเป็นการเลี้ยงออกจากฟาร์มหรือว่ามาจากเขาหรือว่ามาจากลักษณะ
จริงๆถ้าหมอดูตามสภาพนี้นะปกติเนี่ยเลี้ยงผาทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหาคนเลี้ยงยากตามสภาพทั่วไปเนี่ยไม่สามารถเลี้ยงได้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าหนึ่งเขาเป็น สัตว์สงวนนะครับสัตว์สงวนใกล้จะสูญพันธุ์เนี่ยใครจะลงจะเลี้ยงเนี่ยจริงๆแม้แต่ขออนุญาตเองไม่ได้เลยนะครับเพราะนั้นไม่ใช่สัตว์ป่าคุ้มครองมันเป็นสัตว์ป่าสงวนที่ใกล้สูญพันธุ์เพราะนั้นเนี่ยการที่เขามาณวันนี้หมอคิดว่าอาจจะเป็น อาอาจจะมีคนเลี้ยงอยู่แล้วนะครับแต่หมอไม่แน่ใจว่าหนึ่งเขาจะเคลื่อนย้ายไปที่ไหนเอาไปเลี้ยงที่ไหนอย่างไรไม่มีใครทราบเพราะณวันนี้เนี่ยหมอคิดว่า เขาคงไม่เชื่องขนาดนี้แต่ถ้าดูสภาพทั่วไปเนี่ยการตอบสนองทั่วไปเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเป็นเป็นเลียงผาที่เชื่องเหมือนได้รับการเลี้ยงดูมานะครับเพราะเพราะ หมอคิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วที่มาที่ไปเนี่ยมาจากที่ไหนอย่างไรยังตอบไม่ได้ แต่สัตว์ที่เคลื่อนย้ายเข้ามาเนี่ยรับรองขออนุญาตไม่ได้แน่นอนอาจจะมีการลักลอบมานะครับ
คาดว่าอายุประมาณเท่าไหร่
แต่ทีนี้ ถ้าดูตามสภาพทั่วไปเพราะว่าสัตว์ตระกูลนี้มันเป็นตระกูลเดียวกับพวกสัตว์กีบกลุ่มแพะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุเขาจากดูฟันเนี่ย เนื่องจากว่าฟันแท้ขึ้นหมดเนี่ยอายุน่าจะประมาณอยู่ที่ สี่ถึงห้า ปีประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ประมาณนี้อายุ สี่ถึงห้า ปีแต่
ตัวเต็มที่แล้วยังครับคุณหมอ
นี่นะมัด
จริงๆอายุไขเขาเต็มที่เนี่ยณวันนี้อายุไขจริงๆมันอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดปี นะครับยี่สิบเอ็ดปีนี่ก็ถือว่าอายุไขเขา ถ้าเลี้ยงดีๆถ้าอยู่ตามธรรมชาติดีๆอาหารสมบูรณ์เนี่ยเขาอยู่ได้ถึงยี่สิบเอ็ดปีแต่ณวันนี้ถ้าเฉลี่ยประมาณสัก สี่ห้า ปีก็ยังอยู่ว่าวัยรุ่นอยู่นะครับ
เป็นเพศ
สำหรับเลียงผาตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับเพศเมียเมื่อกี้มีคนสงสัยว่ามันท้องหรือเปล่าแต่สภาพท้องหรือไม่อย่างไรนะวันนี้เนี่ยถ้าให้หมอดูทั่วไปเนี่ยก็คงยังไม่ไม่น่าจะท้องเพราะว่าการดูท้องเนี่ยจริงๆว่าถามว่าดูทั่วไปพื้นฐานทั่วไปดูได้ไหมเราดูอาจจะดูลักษณะของกินมากขึ้นนอนมากขึ้นอ้วนมากขึ้นไหมลักษณะพุงโตเต้านมตั้งเต้าหรือเปล่าเส้นเลือดบริเวณช่องท้องเนี่ยขึ้นหรือไม่อย่างไรแต่ถ้าหมอดูด้วยสายตาทั่วไปเนี่ยคิดว่า ไม่ท้องนะครับไม่ท้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็แค่สันนิษฐานนะครับแต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องต้องตรวจให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ในภาพรวมเราก็ถือว่าอยู่ในในภาวะที่เรา happy นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหมอเองก็ต้องรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พร้อมๆนะ
บอลเลยรับด้วยรับด้วยรับรับ
ได้ขึ้นได้
เอาข้างไหนวะเอาหนึ่งสอง
เอาพอ
เอาเนี่ยปูโหนกปูไปมันก็หมุนเชื่อกัน ปูก็หมุน
ย้าอย่างแล้วเลย
เชื่ออยู่ อ่ะ ไม่ไปก็หมุนหมด
พี่พรชัยจะเอาไปไหนนะตอนนี้
ก็ไปโรงพยาบาล
ผ้าตกรถอยู่ เอ่อพอดีลูกบ้านผมโทรมาผู้ช่วยโทรมาพอดีคนที่อยู่ไกลบ้านเนี้ย ว่ามีกระเหลี่ยงผ้าตกรถอยู่ตรงนี้ว่าหมายผมมาดู ผมก็พอได้รับแจ้งแล้วก็ประมาณทีเลย ก็มาแล้วก็ก็ผูกคอไว้แล้ว พอว่าผมมาปั๊บผูกคอออกโดดเราวิ่ง ขามนั่นไฟนี้ เลยผมก็ดึงเข้ารมนี้
ผมได้ทราบข่าวคือคุณหมอพิชัยโทรแจ้งผมอยู่ระนองเมื่อกี้ก็รีบมา เนื่องจากเลียงผาเป็นสัตว์ป่าสงวนหนึ่งใน สิบห้าชนิด ซึ่งห้ามครอบครอง แล้วก็ ต้อง เข้มงวดในการดูแลรักษาช่วยชีวิต ของเลียงผานะครับก็ผมได้โทรไปรายงานสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ห้า แล้วก็ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้วท่านบอกว่าเดี๋ยวให้ ทำบันทึกรับมอบ จากกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่งเลียงผาตัวนี้ก็ เกิดอุบัติเหตุตกจากรถและชาวบ้านมาพบนะครับก็เดี๋ยวทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะ นำ ไป อนุบาลนะครับ เพื่อ ดูความปลอดภัยแล้วก็ให้สัตวแพทย์ช่วย ดูอาการ ว่า ให้เกิดความปลอดภัยหลังจากนั้น จะส่งไปที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าหรือว่าเดี๋ยวจะรายงานไปที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชให้เขาสั่งว่า ให้นำไป ปล่อยหรือว่า
ไว้ที่ไหนยังไง
เก็บรักษาไว้ที่ไหนครับ
แล้วจะมีการแจ้งความกล่าวโทษสืบสวนหา คนครอบครองไหม
ก็ คิดกับ พี่สุทินนะซึ่งเป็น ตำรวจ
ไม่ต้องบิดมาก
ด้าน รักษาทรัพยากร
ไม่ต้องบิด
ก็ คุยกันว่าต้องทำบันทึกแจ้งความเพื่อ
ไม่ต้องบิด
หาตัวผู้ทำผิดมาลงโทษครับ
ไม่ต้องบิด ฉุบฉุบ
แล้วสำหรับอาการตอนนี้อะครับ คุณหมอตั้งแต่คุณหมอพบในอาการเขาเป็นยังไงบ้างครับ
คือตั้งแต่ได้รับทราบแล้วก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านของหมู่หก ตำบลบางลึกนะครับเพราะว่าหมอก็เข้ามาดำเนินการแล้วก็จากสภาพที่เห็นตอนแรกเนี่ยสภาพร่างกายเขาเหนื่อยนะครับอยู่ในสภาพที่เพลียแล้วก็มีอาการหอบ แล้วก็ สภาพทั่วไปจากการตรวจสภาพแขนขาหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยถ้าดูสภาพพื้นที่ทั่วไปเนี่ยเรื่องแขนขานี่ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าเห็นข่าวว่าจะเขาเดินมาจากฝั่งนู้นมากระทั่งถึงฝั่งนี้แล้วก็นอนอาการที่พบครั้งแรกก็คือหอบเหนื่อยอ้าปากหายใจนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่หมอมาเนี่ยสภาพร่างกายที่เห็นเนี่ยโอเคจะจากสภาพทั่วไปแล้วเนี่ยอุณหภูมิในร่างกายเขาสูงมากอาจจะอยู่ในภาวะอาการช็อกหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็พยายามที่จะลดอุณหภูมิหลักการดูแลเบื้องต้นก็คือหมอก็ให้ยาลดไข้แล้วก็ลดอุณหภูมิในร่างกายโดย เราใช้น้ำชุบแล้วก็เช็ดตัวให้เขาแต่หลังจากนั้นเนี่ยหมอใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วอาการทั่วๆไปเขาเริ่มดีขึ้นอัตราการหายใจเต้นดีขึ้นนะครับอัตรา ดูสภาพร่างกายดีขึ้นเขาสามารถผงกหัวดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจาก ที่หมอเห็นตั้งแต่แรกจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยร่างกายเขาอยู่ในสภาพที่น่าน่าพอใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ไปก็อย่างที่นำเรียนไปแล้วว่า สำหรับเลียงผาตัวนี้เนี่ยมันเป็นสัตว์ป่า สงวนนะครับมันขึ้นอยู่กับพรบสงวนและรักษาพันธุ์สัตว์ป่าปีสามห้าเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงต้องมอบให้ทางเจ้าหน้าที่อุทยานเขาดูแลต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยการเคลื่อนย้ายที่จะให้หมอเขาดูแลอย่างใกล้ชิดมันจะดูดีกว่านะครับณวันนี้เนี่ยในฐานะหมอในพื้นที่ก็ดูแล ร่างกายเขาให้กับสภาพฟื้นขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการต่อได้ครับผม
ขอภาพนิ่ง